สวัสดีพี่น้อง พี่น้องด่วนที่สุดมื้อนี้ อาแอล เด้อเพิ่นก็ได้ออกมา เพิ่นเคลื่อนไหวแล้วเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจง ประเด็นที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง หว่างสองมื้อคืนหลังอะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็บ่สบายใจเนาะ อาแอล ได้ออกมาชี้แจงแล้วกรณีที่เพิ่นเฮ็ดลงไป เพราะความโมโห โมโหนี่พาโตตกต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ความโมโหทางนั้นเลย เอานั่นล่ะ กะ เดี๋ยวไปฟัง อาแอล เพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง เพิ่นสิสรุปจั่งใด เพิ่นสิว่าจั่งใดมันจั่งชัดเจนก็ขออนุญาตเด้อ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเอ้ย จั่งซี้ เอฟ ซี เฮาก็สิได้สบายใจเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยัง อืมก็สิได้สบายใจ เออ เพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วเอา ไปฟังเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา
นะครับ แต่ว่าตำรวจเพิ่นก็ให้ลบโพสต์ออกผมก็ลบออกแล้วติดคุกอยู่สองมื้อก็คือหยังก็หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงผมผิดอีหลี ผมยอมรับผิดเลยครับ ผมผิด เอามีดไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่น้องอุ๋งอิ๋งอิหยังนี่ <laughs> บ่ได้มีปัญหาบ่ได้คิดอิหยังกับน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ด้วยความที่เป็นแม่เนาะเป็นแม่เป็นลูกก็เข้าใจนะครับ ก็เข้าเข้าใจดีอยู่นะครับก็ติดคุกอยู่สองมื้อแต่ผมก็ออกออกมามื้อนี้เนาะก็คิดหยังหลายๆอย่างอยู่ดอกครับ ตามจริงแล้วนะผมบ่ได้ทะเลาะกันกับพี่ชายด้วยซ้ำนะครับ ผมบ่ได้ทะเลาะกันกับพี่ชายดอกพี่ชายก็เหมือนเป็นตัวเชื่อม ที่ผมเว้าในก่อนหน้านี้เนาะว่ามีบุคคลนี่ล่ะมักยุยงตะแคงหยังจังซั่นจังซี่ แต่ว่าผมได้คุยกันแล้วมื้อนี้ครับ ตอนออกมานี่ล่ะอีแม่ก็คุยเรียบร้อยครับบ่ได้มีหยังกันแล้ว หลังจากนี้เด้อันนี้ผมยอมรับเลยว่า ผมเฮ็ดอีหลีครับ ผมเฮ็ดอีหลีตามที่เห็นในโซเชียลเนาะโมโหแต่ความโมโห ผมเฮ็ดอีหลีในเรื่องเนี่ย ผมยอมรับผิดครับ ผมยอมรับผิดเลยว่า ผมผิดทำจริง ๆทำแบบนั้นจริง ๆ แต่ผมโมโห แต่ว่าผมคุยกันแล้ว กับที่บุคคลที่ว่าอยู่จุดจุดนั้นเนาะก็คุยกันแล้วก็บ่มีหยังแล้วครับ ผมก็ ก็เหลือตนอีพ่ออีแม่อยู่เหลือตนพี่ชายเนาะเพิ่นก็อาจสิคิดโอ้ยหลายอย่างเราก็สิลำบากใจอยู่เนาะ สิ่งที่ผมเฮ็ดไปมันก็ผิดอีหลีล่ะแต่ว่าผมบ่ได้มีเจตนาแบบชัดเจน กับแม่หน่อยเนี่ย ผมเว้าซื่อๆผมเว้าตามความจริงผมบ่ทันได้ว่ามีอิหยัง อีบ่ได้มีแบบ ผิดกันหยังเลยครับแต่ว่าในจุดในตอนนั้นแม่หน่อยเป็นคนออกมารับนะครับซึ่งอารมณ์โมโหตอนนั้นผมผมก็ต้องง้อเขาไปหั่นนะครับเพราะแม่หน่อยออกมารับออกมาเว้าว่ามีสิทธิ์หยังจังซั่นจังซี่มันก็เลยขึ้นโมโหอีหลีตอนนั้นเนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเว้าตามความจริงคือ ผมผิดอีหลีนะครับ ผมยอมรับผิดผมผิดอีหลีแล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกนี่ก็ต้องขอโทษเพิ่นนำนะครับต้องขอโทษแม่หน่อยกับพ่อเอกนะครับ คำว่าขอโทษเนาะกับความรู้สึกที่มันเสียไปผมก็เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่ว่ามันอาจสิ ขอโทษกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันก็ห่างกันฟ้ากับเหวเนาะนะครับผู้ลางคนบ่เข้าใจกับไปเว้าว่าเอ้ยพี่น้องผิดกันจังซั่นจังซี่นะครับ มันก็บ่เชิงอันผมกับพี่ชายเนี่ยผมก็บ่ได้เครียดหยังให้เพิ่นผมก็เข้าใจเนาะทางพี่ก็พุ่นทางนั้นก็ มันก็เหมือนกับสิลำบากใจนะครับแต่ตามที่จริงแล้วเรื่องเกิดก็เพราะความโมโหของผมเนี่ยแหละครับความใจร้อนของผม อีหลีผมยอมรับว่าผมเป็นคนใจร้อนนะครับเฮ็ดหยังลงไป อีหลีครับผมใจร้อนผมเฮ็ดลงไปอีหลีผมยอมรับว่าผมเฮ็ด ได้กระทำลงไปแบบนั้น แต่ว่า ผมก็คิดผมก็คิดอยู่ครับ คิดได้มันก็อาจสิสายเกินไปก็ก็บ่เป็นหยังนะครับอันนี้ผมก็ชี้แจงให้ อ่าพี่น้องทราบเนาะนะครับในความจริงว่าผมได้กระทำแบบนั้นจริงๆนะครับผิดพลาดไปแล้วผมก็ต้อง ขอโทษอีหลีนะครับขอโทษขออภัยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องที่ให้อภัยหยังกับผมกับ กับบ่บ่ได้ว่าหยังเนาะนะครับแต่ว่าผม ตอนนี้ผมไม่ ไม่มีอะไรนะครับบ่คือ บ่ได้คิดเครียดแค้นอิหยังแล้วนะครับเพราะว่า มันก็คืออีแม่เราก็เว้าอยู่เนาะมันก็บ่มีประโยชน์ดอกที่เฮาสิไป อิหยังไปผิดกันจังซั่นจังซี่ มันบ่ได้ผิดกัน มันบ่ได้เรื่องใหญ่ก็คือว่าเนาะนะครับแต่ว่าเรื่องที่ดินที่นี่เนาะเรื่องที่ดินว่า จังซั่นจังซี่ ผมบ่ได้อยากได้ ที่ดินหยังผมบ่ได้อยากได้หยังเลยนะครับก็แล้วแต่อีพ่ออีแม่ของเพิ่นเนาะอีแม่เพิ่นสิให้แต่ด้วยความโมโหในช่วงตอนนั้น นะครับ อ่าโมโห โมโหที่คำคำเดียวแหละครับที่ผมโมโหคือแม่หน่อยเพิ่นว่ามีสิทธิ์หยังจังซั่นจังซี่เข้ามาจังซี่ก็เลยเกิดอารมณ์โมโหเนาะนะครับ ก็เลยโพสต์ไปว่าแบ่งจังซั่นบ่ขายให้จังซั่นจังซี่ แต่ว่าผมก็ บ่ได้เป็นจังซั่นบ่เอาจังซั่นครับ ผม ตามอีพ่ออีแม่เนาะนะครับ ตอนนี้ผมก็ <laughs> คิดว่าสงบลงได้ ได้หลายนะครับได้มากเลยครับบ่ได้อิหยังแล้วบ่ได้ คิดว่า ผมก็คิดนะครับติดคุกสองคืนผมก็คิดไปทั่วทีปคิด สงสารผู้เฒ่าแน่จังซั่นจังซี่ มันก็หลายโอ้ย แต่ว่าสรุปก็คือผมน่ะก็ผิดอีหลีนะครับเพราะว่าผมไปเฮ็ดจังซั่นเนาะไปยกมีดยกหยังจังซั่นจังซี่ผมก็ผิดอีหลีผมยอมรับ อันนี้ก็ ต้องขอโทษ อ่า เอฟ ซี นำนะครับขอโทษแม่หน่อยนำแน่ที่เฮ็ด กิริยาท่าทางแบบนั้นที่มันบ่เหมาะสมอีหลีนะครับพ่อเอกนำนะครับที่เป็นคนใจร้อน บางคนก็ว่าเอ๊ะมันมาเฮ็ดแบบนี้เพื่ออิหยังเพื่อ กลบเกลื่อนบ่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี ผมสิบ่โต้ตอบบ่ว่าหยังเนาะแล้วแต่เพิ่นสิด่าสิหยังผมก็ยอมรับ ยอมรับคำด่าคำหยังก็แล้วแต่ผู้อันบางคนเพิ่นก็เลิกติดตามนะครับเลิกติดตามก็อันนี้บ่ได้ว่ากันเนาะนานาจิตตังอันนี้อันนี้บ่ว่ากันบ่เครียดบ่ขมเพราะว่าผมทำของผมเอง ผมทำตัวผมเองนะครับก็ เรื่องกฎหมาย ก็ยังบ่ได้สิ้นสุดนะครับตอนนี้ผมแค่ประกันตัวออกมานะครับผมก็จะไปรายงานตัวเรื่อยๆรออ่าศาลเพิ่นตัดสินเนาะกะมันเป็นความผิดของผมเนาะกะ ผมก็ยอมรับนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ได้ถือโทษโกรธเคือง แม่หน่อยพ่อเอกหรือว่าบุคคลที่ผมเอ่ยได้คุยกันแล้วนะครับส่วนแม่หน่อยพ่อเอกนะครับแม่หน่อยพ่อเอกเพิ่นสิเครียดสิขมให้ผมหรือว่าอหย่างจังซี่ก็ กะผมกับบ่เป็นหยังนะครับบ่ว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะนะครับ แต่ว่าผมสิบ่ บ่เครียดบ่ขมอิหยังนะครับคือพ้อกันอิหยังกะปกตินะครับแต่ว่า ผมกะสิบ่ บ่ไป จังได๋ล่ะแบบอาจสิบ่ไป วุ่นวายนำทั้งทั้งพุ่นเนาะเดี๋ยวเพื่อเดี๋ยว เอฟ ซี บ่สบายใจอีกว่าผมไปจังซั่นจังซี่อีกนะครับผมก็สิอยู่ เหมาะๆแม่ๆอยู่บ้านอยู่หยังนี่ล่ะนะครับก็สิอยู่ข้างหลังนี่ล่ะคือเก่าเนาะอันนี้ ผมยอมรับผิด ในเรื่องที่ผมกระทำลงไปนะครับผมเฮ็ดอีหลี พี่น้อง